สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อนี่วันนี้พี่เพชรมีภารกิจสำคัญเด้ออันนี้ขาดมาได้เลย นี่เรามารับป้ายกันนั่นเอง เห็นไหม ปึ๊บ นี่ แผ่นแรกเด้อเนี่ยอันนี้เป็นป้ายแบบธงญี่ปุ่นเด้อ ไปไปเดี๋ยวมาดูกัน นี่ ผ่านปั๊บ มาแล้ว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 มันลุ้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 น เฮ้ย เฮ้ย เปิดเปิดเร็วๆนี้ ปึ๊บ อ่ะมาดูต่อ นี่ อันนี้เป็นชื่อร้านเราเด้อนี่เห็นไหม ชื่อร้านจะเป็นตัว E ภาษาอังกฤษแล้วก็จะเป็นเป็ดเห็นไหมตามมา นี่ป้ายเป็นป้ายธงญี่ปุ่นนี่เห็นไหม นี่ไปไป นี่เราก็มารับ ป้ายแล้วไป ไปซื้อของให้ พ่อเพื่อนต่อ เออแป๊บนึงได้เดี๋ยวพี่เพชรเอาป้ายเก็บไปเดินทางต่อ
ทางต่อไปรถมา
เดี๋ยวเราจะไปซื้อของให้อุปกรณ์ ขาดนิดหน่อย
นิดหน่อย
ก็เลยต้องไปซื้อ
ก็ต่อข้างงอก็สั้นก็ยาว
อืมเกี่ยวกับระบบน้ำระบบนั่นก๊อกเก๊ก
ร้านวัสดุก่อสร้างปิดหมด
วันนี้วันอาทิตย์ร้านปิดหมดก็เลยต้องไป
ต้องไป ดูเพิ่ม
ที่เดิม
ที่เดิมที่เก่าที่เดิม
อืม วันนี้ป้ายเราก็มาแล้วเด้อป้าย
ป้ายมาแล้วไม่ว่าเมื่อกี้มี เอฟ ซี ที่เอากระเช้ามาให้ร้านยังไม่เปิดเดี๋ยวให้ไทยอุดรไปถ่ายให้ดูที่บ้านด้วย เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี ไทยอุดรขนาดแท้เลยนะ เอฟ ซี เนาะเขาอยู่บ้านเอ่ออะไรนะหมู่บ้านอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว นะในขอนแก่น เขาบอกว่าเขาดูคลิปไทยอุดรมากินก๋วยเตี๋ยวหนองหิน เขาก็รู้แล้วว่าพี่นัท ชอบแวะ ขอภาวนาให้ทันก็เจอพอดี นะ เพราะ
นี่เรากำลังจะออกเดินทางไปแล้วบ้านเก่าเรานั่นเองดูโฮม
ดูโห ไอ้ค่ะขายอะไรนี่ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว
ไป
นี่ เอฟ ซี ดูอะไรฝั่งซ้ายมือ
นี่เอฟ ซี พี่ๆทุกท่าน
นี่
ดูฝั่งซ้ายมือขวามือดิขวามือ
ขวามืออันนี้คือ โรงงานยักษ์ใหญ่ใน เอฟ ซี ที่จะมาตั้งข้างบ้านเราใน เอฟ ซี นี่
ไม่ไกลกัน
ไม่ไกลจากบ้านเรานี่ความเจริญมาเยือนบ้านเราแล้วนี่
นี่ กำลังเจริญมาเรื่อยๆแล้วนี่โรงงานใหญ่มา
ดู ดูเขาลงดูเขาอัดบดดินแล้วลงตอหม้อ แล้วดูที่กว้างแค่ไหน โรงงานใหญ่มากนี่
ใหญ่เนื้อที่เป็นร้อยไร่
นี่ดูเสาเข็มเขาซะก่อน เพียบ อืม เห็นไหม สุดยอด
เพิ่นกำลังลงเสาเข็มอยู่
ใช่เพื่อนเอาดินออก
ปรับดินอัดดิน
เออเพื่อนเอาดินเก่าออกด้วยนะ
บดดิน
เอฟ ซี เพื่อนเอาดินเก่าออกแล้วก็ใส่ดินใหม่เข้าไปแล้วก็อัดโบสถ์สามชั้นพี่นัทเห็นตั้งแต่เขามาทำโอ้โห ไม่คิดไม่ฝันว่าเขาจะทำนี่บ้านเรามีรถไฟด้วยนะ เห็นไหมบ้านเรามีทางรถไฟด้วยนะ นี่ทางรถไฟเด้
สวัสดีรถไฟ
นี่เรามีทางรถไฟด้วย
นี่ไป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 เดินทางต่อ
นี่ขับอีกแค่แป๊บเดียวก็ถึงปากซอย ดูโฮมอยู่ไม่ไกลแค่ปากซอยบ้านนี่เอง
นี่อีกหน่อยโรงงานเปิดก็คนก็จะพลุกพล่าน
เยอะแยะ
นี่ ตามมาด้วย หอพักต่างๆ
ใช่เขา
ห้องพักต่างๆกำลังทยอยมา
เขากำลังเริ่มทำแล้วแล้วก็ แล้วก็หมู่บ้งหมู่บ้าน
ใช่หมู่บ้านก็ขึ้น
เพราะว่าโซนพี่นัทน้ำไม่ท่วม ไม่ท่วม
โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ชมคลิปชมโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรเด้อ
เดี๋ยวจะถึง จะถึงปากซอยแล้ว
เดี๋ยวเราก็จะไปดูป้ายเต็มๆที่บ้านเพราะว่าตอนนี้พี่เพชรมารับมารับป้ายก่อนแล้วก็ จะไปซื้อ ก๊อกซื้อข้องอข้อต่อให้ พ่อเพิ่นก่อน เดี๋ยวกลับแล้วแป๊บเดียวโอเคไปแล้วบ๊ายบาย
นู่นปากซอยอยู่นู่น